Only two or three shots. I'ma show you how to turn.
ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่กันเกม Minecraft นะครับ คนที่นั่งอยู่ข้างๆผมก็
เฟิร์สเกมเมอร์ทีวีครับ
วันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft กันครับ เสดิม
What the fuck say นิ่ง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 
จะร้องทำไม
วันนี้เราจะผัดกันสร้างอะไรดีวะ สร้างอะไรดีวะบอส
ไม่ต้องผัดกันหรอก
ผัดกันแม่งเลย
มึงดูบ้านกูก่อน มึงดูก่อน ไอ้สัตว์ ยังติดอยู่นี่เลย
แข่งสร้างโปเกบอลมาล่ะ แข่งสร้างโปเกบอล
ไม่เอา
โปเกบอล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  ที่ไหนมึงเนี่ย
ห้องใต้ดิน
อ๋อแต่ดิน ดินดินดิน
ดูของกูนะไอ้สัตว์
ดินดินดิ
ไอ้เหี้ยบั๊ก
น ดินดินดิน บักวะเนี่ย
เฮ้ยบั๊กว่ะ
ชิบหายแล้ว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  บักนะครับเดี๋ยวขอตัดภาพก่อนแป๊บเดียว อ้าวชิบหายแหลก
เอาแหลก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 
แหลก